ค่ะเพื่อนๆนี่คือนี่คือต้นอัญชันที่เราปลูกไว้หลังบ้านนะคะ เราจะมาเก็บเมล็ดนะคะ ฝัก ฝักของต้นอัญชันนะคะ ที่แก่แล้วนะคะ ไว้ขยายพันธุ์นะคะ เก็บไว้ขยายพันธุ์นะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้มันเริ่มแก่แล้วค่ะ เราจะเก็บไว้ ไว้เพาะนะคะ นี่คือ เมล็ดที่แก่แล้วนะคะ เอาไว้ปลูกเพื่อนๆ เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นเป็นไม้เลื้อยนะคะเพื่อนๆ เวลาปลูกก็ต้องทำ ไม้หรือ หรือ ไม้นะคะให้ให้เขาได้เลื้อยขึ้นนะคะเพราะมันเป็นไม้เลื้อย นี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนดูด้านในนะคะนี่มามีฝัก ฝักที่แก่แล้วเต็มเลยค่ะ ถ้าเราไม่เก็บมันก็จะ ก็จะแตกเมล็ดก็จะแตกออกแล้วก็ร่วงลงพื้นนะคะ ตามธรรมชาติ แต่นี่เดี๋ยวเราเก็บไว้นะคะ เก็บไว้ปลูก ขยายพันธุ์ค่ะเพื่อนๆ ดอกอัญชัน ต้นอัญชันนะคะ ได้เยอะเลยค่ะเพื่อนๆเลย อยู่ด้านในนะคะ พาเพื่อนๆเก็บ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน ไว้ที่พื้นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเก็บต่อ ฝักที่แก่มันอยู่ด้านในค่ะเพื่อนๆ มันมันคล้ายกับ มันคล้ายกับถั่วค่ะ คล้ายกับถั่ว นะคะเพื่อนๆ เราจะเก็บให้หมดเลยค่ะเพื่อนๆ เก็บไว้ขยายพันธุ์ เพื่อนๆคนไหนอยากได้ทักมานะคะ อยากได้ไปปลูกทักมาเลยค่ะเพื่อนๆ ด้านในเยอะเลยค่ะ
ปั้มน้อยปั้มน้อย
เป็นดอกมันสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ จะมีสีม่วงนะคะ จะเป็นสีม่วงนะคะ ดอกอัญชันสวยมากๆเลยค่ะ
ตัวเองไปอาบทิ้งตัวเองไปอาบ
นี่ นี่คือเมล็ด เมล็ดของ อัญชันนะคะเพื่อนๆดู นี่คือเมล็ด นี่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ทักทายเพื่อนๆเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณ มากๆค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ